สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมานะครับ ทำการนะครับ ซุปนะครับ ซุปสุกี้น้ำดำนะครับผม ซุปน้ำดำนะครับ เขาเรียกว่า ซุปยามาโมรินั่นเองนะครับ ซุปญี่ปุ่นเนาะ กินแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม เอาเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ น้ำซุปนี้นะครับ ต้องใส่น้ำมันก่อน ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะว่า เฮ้ย มันต้องใส่น้ำมันด้วยเหรอนะครับ นะ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ เราต้องผัดหมูกับหอมแขก หรือว่ากระเทียม เฮ้ย หรือว่าหอมแดงสักเล็กน้อยนะครับ ผัดลงไปก่อนนะครับผม ผัดลงไปก่อน แล้วเอาหมูใส่เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มีความนัวนั่นเองนะครับ สูตรนี้นะครับ ใส่เล็กน้อยนะครับ เอาครับ ตอนนี้จะเป็น เขาเรียกว่าชาบูน้ำดำนะครับ เขาเรียกว่าชาบูน้ำดำนั่นเองนะครับผม ยามาโมรินะครับ ต้นฉบับเลยนะครับ ยามาโมรินะครับผม นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะใส่หมูไปนิดนึงนะครับผม ผัดได้สักเล็กน้อยแล้วนะครับผม พอสุกครับ พอสุกนิดหน่อยนะครับ พอสุกแล้วก็เราก็จะทำการใส่อันนี้ลงไปเลยนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิก คลุกคลิกคลุกคลิกก่อนนะครับ นะครับ พอสุก พอสุกนะครับ นะครับ จะใส่เป็นหอมแขกก็ได้นะครับ หอมแขกมันจะเป็นหอม onion onion ใหญ่ๆนะครับ onion ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นหอมแดงไปนะครับ ผัดได้หอมฉุยระดับหนึ่งแล้วนะครับ เกลี่ยๆไปนะครับผม เริ่ม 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 กลิ่นเริ่มมานะครับ หลังจากนั้นครับผม พระเอกของเรานะครับ เป็นชาบูน้ำดำนะครับผม ที่ชาบูน้ำดำ แกะก่อน โอเค เทใส่ลงไปเลยนะครับผม นั่นแหละ นะครับ เดี๋ยวเพื่อความเข้มข้นเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำไปสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ นี่ก็เป็นสไตล์น้ำดำญี่ปุ่นเลยนะ เรารอเดือด หลังจากนั้นนี่แหละครับ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเดือด เดือดเสร็จ เราก็กินชาบูกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอจิ้มชาบูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห หมูนุ่มครับ หมูนุ่ม สูตรหมูนุ่มนะครับ เดี๋ยววันหลังมารีวิวเนาะ สูตรผสมหมูนุ่มผมทำยังไงนะ โอ้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำชาบูดำนะ แบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น อโนเน นะครับผม <laughs> อโนนะ โออิชิ โออิชิ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูน้ำ เอ้ย เดี๋ยวนะ น้ำมันเข้มข้นขนาดไหน โอ้โห เมื่อกี้ทำมานะครับ ดูมันหวานมาก คือเอาใส่ชาบูใส่หมูนะ หมูที่หมักสูตรเด็ดนะครับผม หมูนุ่มแล้วก็หวานมากๆเลย หมูหวานมากๆครับ เฮ้ย ยังไม่มีผักเลย เดี๋ยวต้องใส่ผักนิดหน่อยนะครับผม กินแต่หมูอย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอ้ นี่ครับ ชาบูน้ำดำแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเลยนะครับผม ซื้อได้ตามห้างทั่วไปเนาะ ตัว เขาเรียกว่าตัวอันเนี้ย ตัวน้ำดำมันนะครับ นี่ อันนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ โอ้ ชื่อว่าอะไรนะ ยามาโมริครับ ยามาโมรินั่นเองนะครับผม นี่ครับ น้ำซุปหวานมากนะครับ หวานกลมกล่อมมากเลย นี่ครับ โอ้โห แบบญี่ปุ่นเลยนะ นี่ครับ อื้อหือ สุดยอดอะ เอาหมูใส่ เอาผักใส่นะครับ กินซดนะ น้ำซุปมันแบบว่ากลมกล่อมหวานมากนะครับ หวานกลมกล่อมเลยนะครับ